คดีลุงพลจะเป็นยังไงต่อความเห็นแย้งของหัวหน้าศาลคืออะไรมาดูคลิปนี้กัน คดีทั่วๆไปจะมีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นสองคนเป็นผู้ดูแลคดี คือผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนหนึ่งคนและองค์คณะอีกหนึ่งคน คดีลุงพลก็เช่นเดียวกันมีผู้พิพากษาศาลจังหวัดมุกดาหารสองท่านเป็นผู้ดูแลคดีนี้ แต่ศาลจะมีหลักเกณฑ์อยู่ว่าถ้าเป็นคดีสำคัญเมื่อผู้พิพากษาที่ดูแลคดีทำคำพิพากษาเสร็จแล้ว ต้องส่งร่างคำพิพากษาให้ผู้พิพากษาผู้ใหญ่ตรวจดูก่อน คือผู้พิพากษาหัวหน้าศาลซึ่งเป็นเหมือนหัวหน้าของศาลนั้นๆ และอธิบดีผู้พิพากษาภาคซึ่งเป็นเหมือนหัวหน้าของภาคนั้นๆหัวหน้าศาลและอธิบดีก็จะมีความเห็นกลับมาว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาของผู้พิพากษาที่ดูแลคดีนั้นอยู่ ถ้าเป็นกรณีที่หัวหน้าศาลหรืออธิบดีไม่เห็นด้วย ผู้พิพากษาที่ดูแลคดีอยู่ก็อาจจะเปลี่ยนใจเอาตามความเห็นของหัวหน้าศาลหรืออธิบดีก็ได้ หรืออาจจะยืนยันตามความเห็นของตัวเองแม้ว่าจะไม่เหมือนกับความเห็นของหัวหน้าก็ได้ จะเห็นว่าผู้พิพากษาต่างจากข้าราชการทั่วไปตรงที่มีอิสระในตัวเองค่อนข้างสูง การไม่เปลี่ยนคำพิพากษาตามหัวหน้าเป็นเรื่องปกติ ซึ่งส่วนมากหัวหน้าก็โอเค ไม่ได้งอนอะไร ย้อนกลับมาคดีลุงพลเป็นคดีที่เข้าหลักเกณฑ์คดีสำคัญ ที่ต้องส่งร่างคำพิพากษาให้หัวหน้าศาลและอธิบดีตรวจร่างคำพิพากษานั้น ซึ่งคดีนี้ผู้พิพากษาที่ดูแลคดีเห็นว่าควรลงโทษลุงพล แต่หัวหน้าศาลและอธิบดีมีความเห็นว่าไม่ควรลงโทษลุงพลควรยกฟ้อง แต่อย่างที่บอกไปว่าผู้พิพากษามีอิสระในตัวเองสามารถถือตามความเห็นของตัวเองได้แม้ความเห็นจะไม่ตรงกับหัวหน้า สุดท้ายผู้พิพากษาที่ดูแลคดีตัดสินให้ลุงพลมีความผิดจำคุก ยี่สิบ ปี ส่วนความเห็นของหัวหน้าศาลและอธิบดีที่เห็นว่าไม่ควรลงโทษลุงพลก็ทำเป็นความเห็นติดสำนวนเอาไว้ ซึ่งแม้จะไม่มีผลอะไรกับคำพิพากษาของศาลชั้นต้น แต่อาจจะมีผลต่อไปในอนาคตได้ ตอนนี้ก็ต้องถือผลของคดีตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นไปก่อน แต่ทั้งสองฝ่ายน่าจะไม่ยอมจบกับผลแบบนี้แน่ๆ และกำลังอุทธรณ์ต่อไปยังศาลชั้นต่อไป เพราะฝ่ายโจทก์ต้องการให้ศาลลงโทษลุงพลในความผิดฆ่าคนตายโดยเจตนา แต่ศาลลงเพียงความผิดประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ส่วนฝั่งลุงพลก็ต้องอุทธรณ์ให้ตนเองไม่ต้องรับผิดโดยข้อต่อสู้หลักคือหลักฐานไม่ชัดเจนเพียงพอ คดีนี้ในชั้นศาลสูงออกได้หลายหน้ามาก ลุงพลอาจโดนโทษเยอะกว่าเดิมคือโดนคดีฆ่าแทนที่จะเป็นคดีประมาท ป้าแตนอาจโดนคดีเคลื่อนย้ายศพ หรือลุงพลอาจหลุดคดีเพราะหลักฐานไม่เพียงพอ หรือลุงพลอาจโดนลงโทษประมาทติดคุก ยี่สิบ ปีเหมือนเดิมทุกอย่างเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไป
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมผลิตภัณฑ์ ที พี Skin นะคะ พิมพ์ at ที พี Skin Official ค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย